ท่านผู้ชมครับใครจะคิดล่ะครับว่าเรื่องราวในจีนนั้นมันจะมาได้ถึงจุดนี้กันครับลองมาฟังเสียงเกษตรกรท่านหนึ่งดูนะครับเขาก็บอกว่าเราทุ่มเทกันไปตั้งเท่าไหร่แล้วทำงานหามรุ่งหามค่ำเหงื่อไหลไคลย้อยกันแทบตายกว่าจะมาถึงจุดที่เราจะขายแตงโมได้ผมแค่อยากจะรู้ว่าทำไมทำไมปุ๋ยมันยังแพงอยู่ทำไมยาฆ่าแมลงมันยังแพงทำไมค่าแรงอ่ะมันยังแพงอยู่แต่พอมาถึงตอนขายแตงโมราคามันดันตกลงซะอย่างนั้นล่ะหัวใจผมเนี่ยสลายไปหมดแล้วผมไม่เคยจินตนาการเลยว่าปีนี้แตงโมจะต้องมาเจออะไรแบบนี้วันนี้ผมต้องขายแตงโมแค่ครึ่งกิโลกรัมเนี่ยก็ ศูนย์จุดหนึ่ง หยวนหรือประมาณห้าสิบสตางค์ครับผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้วผมก็แค่ต้องการเก็บกวาดไร่ให้มันโล่งแล้วยังต้องจ้างคนมาขนขึ้นรถบรรทุกอีกหักลบต้นทุนแล้วสิ่งที่ผมได้กลับคืนมาก็คือเงินไม่ถึงห้าสิบสตางค์ต่อแตงโมหนึ่งลูกด้วยซ้ำผมทำงานหนักขนาดนี้เลยนะแต่คุณกลับขายแตงโมในราคานี้มันคงเป็นเวรกรรมดูสิยังมีแตงโมเหลืออยู่อีกเต็มไร่ไปหมดเลยเนี่ยแหมน่าเห็นใจจริงๆเลยนะครับแต่เรื่องราวอ่ะมันซับซ้อนกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมปีนี้ครับที่หนิงเซี่ยประเทศจีนนี่นะครับแตงโมล้นตลาดเลยครับแต่แทนที่จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าผลไม้นั้นกลับขายไม่ออกแล้วก็ถูกปล่อยให้เน่าคาไร่ไปซะอย่างนั้นแหละนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับเรื่องของเรื่องครับมันเริ่มมาจากตอนที่พ่อค้าแตงโมเดินทางมาที่หนิงเซี่ยครับแต่กลับต้องเจอเข้ากับปัญหาของเกษตรกรเปลี่ยนแปลงราคาไปมาจนมันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตไปเลยครับเขาเองก็เดินทางมาจากต่างถิ่นเพื่อที่จะไปซื้อแตงโมที่หนิงเซี่ยครับก่อนที่จะมาถึงนี่นะครับเขาก็ตกลงราคากับเกษตรกรเรียบร้อยดีแล้วจ่ายเงินมัดจำไปแล้วด้วยครับแต่พอไปถึงหน้างานเพื่อที่จะรับของก็นะครับเกษตรกรนั้นกลับขอขึ้นราคาจากครึ่งกิโลกรัมละ ศูนย์จุดสี่ หยวนหรือประมาณสองบาทครับเป็น ศูนย์จุดหก หยวนหรือประมาณสามบาทพ่อค้าคนกลางครับเขาก็ลองคำนวณดูแล้วก็เออมันยังพอมีกำไรอยู่บ้างนะก็เลยยอมตกลงไปครับแต่เรื่องมันยังไม่จบเท่านั้นครับท่านผู้ชมพอขนแตงโมจนแบบว่าเต็มคันรถแล้วใช่ไหมครับทีนี้เกษตรกรก็เดินมาขอขึ้นราคาอีกรอบครับคราวนี้น่ะจาก ศูนย์จุดหก หยวนเป็นหนึ่งหยวนหรือประมาณห้าบาทต่อครึ่งกิโลกรัมครับโอ้โหพ่อค้าปฏิเสธทันทีนะครับเพราะว่าถ้ารับราคานี้ไปเนี่ยเขาขาดทุนแน่นอนจากนั้นเกษตรกรก็ไปตามชาวบ้านในพื้นที่มาล้อมรถเอาไว้เลยครับไม่พ่อค้าน่ะออกไปไหนเลยสุดท้ายก็เกิดการโต้เถียงกันใหญ่โตเลยครับและพ่อค้าน่ะก็ต้องยอมจ่ายเงินในราคาครึ่งกิโลกรัมละหนึ่งหยวนไปอย่างจำใจหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยได้กลับไปซื้อแตงโมที่หนิงเซี่ยอีกเลยครับท่านผู้ชมพอเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาในโลกออนไลน์นะครับท่านผู้ชมพ่อค้าคนอื่นๆก็ไม่มีใครครับกล้าเข้าไปเสี่ยงอีกเลยผลก็คือแตงโมจำนวนมหาศาลครับถูกปล่อยให้เน่าทิ้งไปอย่างน่าเสียดายชาวเน็ตนั้นถึงกับตั้งฉายาให้เกษตรกรกลุ่มนี้ว่ากองทัพตระกูลหม่าครับเพื่อสะท้อนถึงพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ การขาดความซื่อสัตย์แล้วก็มี vlogger อีกหลายคนเลยครับที่ออกมาแชร์ประสบการณ์คล้ายๆกันด้วยครับมี vlogger ท่านหนึ่งครับเขาก็เล่าว่าตอนที่เขาไปหนิงเซี่ยเนี่ยนะครับก็ตกลงราคากันไว้ที่ครึ่งกิโลกรัมละ ศูนย์จุดห้า หยวนหรือประมาณ สองจุดห้าศูนย์ บาทครับแต่พอขนของขึ้นรถไปแค่หนึ่งในสามเกษตรกรนั้นก็มาขอเงินเพิ่มอีก ศูนย์จุดหนึ่ง หยวนหรือประมาณ ห้าสิบ สตางค์อ้างว่าเป็นค่าแรงงานครับพ่อค้าก็ยอมจ่ายไปแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ครับแต่พอขนไปได้ครึ่งทางเกษตรกรนั้นก็มาขอค่าข้าวกลางวันอีกคนละหนึ่งร้อยหยวนหรือประมาณห้าร้อยบาททั้งๆที่ไม่มีข้าวให้กินนะครับแถมยังขู่อีกด้วยครับว่าถ้าไม่จ่ายแล้วล่ะก็ก็จะหยุดขนของไปจนถึงสี่โมงเย็นซึ่งทุกคนก็ต่างรู้ดีครับว่าแตงโมเนี่ยมันรอช้าไม่ได้มันจะเสียเอาสุดท้ายพ่อค้าคนนี้ก็บอกครับว่าถ้าไม่ได้ราคาถึงครึ่งกิโลกรัมละ หนึ่งจุดห้า หยวนหรือประมาณ เจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทเนี่ยนะครับก็อย่าหวังเลยว่าจะได้เอาแตงโมออกจากไร่ไปเลยครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่แตงโมหนิงเซี่ยน่ะมันขายยากเกษตรกรก็เลยเลือกที่จะขายเองทีละน้อยๆที่ตลาดแล้วที่เหลือน่ะก็ปล่อยให้มันเน่าไปครับ vlogger อีกคนหนึ่งครับเขาก็บอกเลยครับว่าปีนี้ครับมันมีศัพท์ใหม่ในวงการแตงโมหนิงเซี่ยด้วยนะครับก็คือค่าธรรมเนียมความเสียหายนั่นเองครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมพอพ่อค้าขนของเต็มรถแล้วใช่ไหมครับมันจะมีแตงโมที่แบบว่าดูเน่าๆเสียๆซึ่งมันจะถูกคัดแยกออกมาประมาณสี่สิบลูกจากนั้นเกษตรกรก็จะมาเรียกเก็บเงิน ศูนย์จุดสอง หยวนหรือประมาณหนึ่งบาทครับบอกว่านี่น่ะมันเป็นค่าธรรมเนียมความเสียหายนะถ้าไม่จ่ายก็จะไม่ได้ออกจากพื้นที่ไปครับซึ่งมันก็น่าเห็นใจพ่อค้านะครับที่จะต้องทำงานกลางแดดกลางสายฝนบนทะเลทรายโกบีหวังแค่กำไรเล็กๆน้อยๆแต่กลับต้องมาเจออะไรแบบนี้การทำแบบนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นการทำลายชื่อเสียงของตัวเองมากกว่าจะได้รับความเห็นใจนะครับเพราะว่าการกระทำของคนเพียงไม่กี่คนมันก็ทำให้ชื่อเสียงของแตงโมหนิงเซี่ยนั้นเสียหายไปหมดเลยเกษตรกรดีๆที่ซื่อสัตย์นั้นก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยสิครับงานนี้พ่อค้าคนหนึ่งครับถึงกับออกมาระบายเลยครับว่ามาเลยมาขนแตงโมที่หนิงเซี่ยกันต่อผมรู้นะว่าหลายคนน่ะไม่พอใจหาว่าผมอ่ะโทษแต่คนหนิงเซี่ยแต่คุณน่ะต้องมาเจอกับคนขนของแล้วก็ทีมแพ็คของที่นี่ก่อนคุณเห็นไหมวันนี้น่ะพวกเขาก็มาอีกแล้วเนี่ยไม่ยอมให้เราขนของทีมของผมที่จ้างมาเองเนี่ยต้องหยุดทำงานไปเลยนี่แหละครับคือธรรมชาติของที่นี่แถมพ่อค้าบางคนนะครับยังเสริมอีกว่าคุณภาพของแตงโมจากหนิงเซี่ยเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแย่มากๆเลยนะครับอันนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับคือมันไม่ใช่ว่าแตงโมหนิงเซี่ยรสชาติไม่ดีนะครับท่านผู้ชมปัญหานั้นมันอยู่ที่ว่ามันมีตัวแทนที่แบบว่าไม่ค่อยซื่อสัตย์แบบเยอะเกินไปพ่อค้าคนหนึ่งครับเขาก็เล่าเลยครับว่าเขาอ่ะขนแตงโมมาหนึ่งคันรถครับหนักกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลกรัมแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็ต้องทิ้งไปกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกรัมครับเหลือแตงโมดีๆก็แค่ประมาณ หนึ่ง พันสามร้อยหกสิบ กิโลกรัมเท่านั้นเองเขาก็ชี้เห็นนะครับว่าแตงโมที่มันเน่าเสียน่ะมันก็เสียจนมีฟองฟู่เต็มไปหมดแล้วครับแล้วเขาก็ถามว่าหน่วยงานท้องถิ่นน่ะทำไมทำไมครับถึงปล่อยให้แตงโมที่ไม่มีคุณภาพแบบนี้น่ะมันถูกส่งขายไปทั่วประเทศได้แล้วมันก็ได้ทำลายชื่อเสียงของภูมิภาคไปหมดเลยนะเนี่ยนะครับพ่อค้าบางคนครับเขาก็เล่าอีกว่าเขาซื้อแตงโมมาในราคาครึ่งกิโลกรัมละ ศูนย์จุดสอง หยวนหรือประมาณหนึ่งบาทครับแล้วพอรวมราคาขนส่งกับค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วนะครับรถคันนี้น่ะมีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น หยวนหรือประมาณ ห้าหมื่น บาทครับแต่พอกลับมาถึงที่นะครับกลับขายไม่ได้เลยสักลูกครับแตงโมล็อตนี้น่ะมันก็จะมาจากเมืองจงเว่ยในหนิงเซี่ยซึ่งเขาก็บอกนะครับว่ามันน่าผิดหวังมากๆเลยครับทั้งๆที่ย้ำไปแล้วว่าไม่เอาลูกที่ช้ำหรือว่าลูกที่เสียหายปนมานะแต่ของที่ได้กลับมามันก็เป็นแบบนั้นทั้งหมดไปซะอย่างนั้นนะครับเขาก็ยื่นเรื่องร้องเรียนครับไปที่ตัวแทนเพื่อขอค่าชดเชยตอนแรกครับตัวแทนก็รับปากนะครับว่าจะชดเชยให้แต่ผ่านไปสิบวันแล้วเรื่องก็เงียบหายไปครับทีนี้โทรไปก็ไม่รับสายแล้วครับแล้วเงินมัดจำกว่า ห้าพัน หยวนหรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทที่จ่ายไปน่ะก็ไม่เคยได้รับคืนมาเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่พ่อค้านะครับที่ผิดหวังในด้านของผู้บริโภคเองครับก็บอกเหมือนกันครับว่าแตงโมที่หนิงเซี่ยน่ะมันรสชาติไม่เอาถ่านเลยครับไม่ได้เรื่องวอลเกอร์ท่านหนึ่งนะครับก็ได้เล่าประสบการณ์ของเขาให้ฟังนะครับว่าครั้งแรกที่ซื้อแตงโมหนิงเซี่ยนะครับราคาครึ่งกิโลกรัมละ หนึ่งจุดสอง หยวนหรือประมาณหกบาทครับรสชาติหวานอร่อยมากๆแต่พอซื้อครั้งที่สองครับราคาลดลงเหลือแค่ ศูนย์จุดสอง หยวนหรือประมาณหนึ่งบาทรสชาติมันก็ drop ลงไปเยอะเลยครับครั้งที่สามเนี่ยราคาครึ่งกิโลกรัมละ ศูนย์จุดเก้า หยวนหรือประมาณ สี่จุดห้าศูนย์ บาทครับก็พอรับประทานได้นะครับแต่พอมาถึงครั้งที่สี่ครับราคาเนี่ยครึ่งกิโลกรัมละ ศูนย์จุดแปดแปด หยวนหรือประมาณ สี่จุดสี่ศูนย์ บาทเขาก็บอกนะครับว่าลูกนี้เนี่ยมันก็จะมีแค่ตรงกลางแหละที่มันหวานหน่อยๆส่วนที่เหลือน่ะจืดสนิทเลยตอนนี้แตงโมหนิงเซี่ยขายกันแค่ครึ่งกิโลกรัมละ ศูนย์จุดหก หยวนหรือประมาณสามบาทแต่คนน่ะเขาก็ไม่สนใจซื้อกินกันแล้วครับทีนี้เราลองมาฟังมุมมองของคนหนิงเซี่ยกันเองบ้างนะครับเขาก็บอกว่าผมอาจจะไม่ว่าใครผิดใครถูกหรอกนะเพราะว่าทุกที่มันก็มีคนแบบนี้หมดนั่นแหละเราเองก็ต้องเจอกับปัญหานี้เหมือนกันต้องเถียงกับเกษตรกรในฐานะเกษตรกรผมก็เข้าใจนะตอนที่เก็บผลไม้เนี่ยผมก็ไม่สนใจหรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดีผมแค่อยากให้คุณน่ะรับมันไปก็พอแต่ในฐานะพ่อค้าเราอ่ะก็ต้องขายมันต่อแต่ถ้าตลาดไม่รับผู้บริโภคไม่เอาแล้วเราจะทำอะไรได้ล่ะลองคิดกลับกันดูสิถ้าเป็นเงินของคุณคุณจะซื้อผลไม้แบบนี้ไหมแน่นอนไม่ซื้อดังนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าพ่อค้าไม่ดีแต่เป็นเพราะว่าตลาดน่ะมันไม่ยอมรับต่างหากเล่าชาวเน็ตจากหนิงเซี่ยก็บอกนะครับว่าทุกวงการน่ะมันมีคนไม่ดีปะปนกันไปอยู่แล้วครับแต่ว่าเกษตรกรแล้วก็พ่อค้าส่วนใหญ่ก็ยังคงซื่อสัตย์อยู่นะครับสิ่งสำคัญก็คือทั้งสองฝ่ายน่ะต้องนึกถึงแบบว่าใจเขาใจเราที่ไหนมีคนที่นั่นก็ย่อมมีความขัดแย้งครับเรื่องนี้น่ะมันอาจจะ ดูเหมือนกับเป็นข้อพิพาทเรื่องของราคาเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าแก่นแท้ของมันน่ะมันก็สะท้อนให้เห็นถึงการสูญเสียคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความซื่อสัตย์ครับท่านผู้ชมแม้ว่าจะมีเกษตรกรบางคนครับออกมาทำคลิปตำหนิว่าคนอื่นกำลังปั่นกระแสให้มันดูใหญ่โตเกินจริงแต่หลายคนก็ยังคงตั้งคำถามกับเรื่องนี้ครับมีคนคอมเมนต์ครับว่าช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหมว่าเรื่องนี้เรื่องจริงหรือเปล่าที่แตงโมคุณภาพต่ำจากหนิงเซี่ยน่ะถูกนำไปขายทั่วประเทศตอบตรงๆหน่อยเถอะว่ามันจริงไหมที่สัญญาไม่เป็นสัญญาแล้วพฤติกรรมการบังคับซื้อขายแบบไม่สมเหตุสมผลน่ะมันเป็นเรื่องปกติจริงเหรอผู้ใช้งานอีกคนนะครับก็มาแชร์ว่าผมเจอมากับตัวเลยผมไลฟ์สดตอนที่เก็บแตงโมอยู่ดีๆสัญญาณก็ถูกตัดไปเป็นชั่วโมงลองเดาดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นพ่อค้าอีกคนนะครับก็เล่าว่าผมเจอมากับตัวเองเลยปีที่แล้วผมสั่งแตงโมไว้พอวันรุ่งขึ้นจะออกรถเกษตรกรนั้นกลับไม่ยอมปล่อยขอขึ้นราคามาไม่ถึงห้าสิบสตางค์เลยด้วยซ้ำแต่เมื่อตกลงกันแล้วอ่ะการขึ้นราคาแค่นี้น่ะมันไม่ควรจะทำให้ไปต่อไม่ได้ผมไม่ใช่คนเดียวที่เจอนะเพื่อนผมหลายคนก็เจอปีนี้ผมเลยไม่กลับไปอีกแล้วอ่ะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับพ่อค้าคนหนึ่งนั้นได้ไปซื้อแตงโมที่เมืองจงเว่ยแล้วก็เปิดเผยนะครับว่าพอเกษตรกรเห็นราคาแตงโมสูงขึ้นพวกเขาก็ฉีกสัญญาเดิมทิ้งแล้วก็ขึ้นราคาแตงโมคันเดียวถึงสามครั้งเลยครับจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกันในไร่เลยทีเดียวบรรดาพ่อค้าที่รู้สึกเจ็บแค้นนั้นต่างก็สาบานนะครับว่าจะไม่ทำธุรกิจกับคนขาดความซื่อสัตย์แล้วก็จะไม่กลับไปซื้อแตงโมจากหนิงเซี่ยอีกเลยสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชมทั้งสองฝ่ายนั้นก็ต่างเสียหายเกษตรกรนั้นก็ขายแตงโมไม่ได้ส่วนพ่อค้าก็ไม่ได้กำไรจากเรื่องเล็กๆที่เราคุยกันไปเกี่ยวกับแตงโมนะครับมันก็พาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นครับนั่นก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ซึ่งพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับมันก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันมีการทดลองเรื่องนี้กันอย่างจริงจังในระดับโลกเลยนะครับมีนักวิจัยจากวารสารวิชาการของสหรัฐครับที่ชื่อว่า Science เขาได้ทำการสำรวจใน สามร้อยห้าสิบห้า เมืองจาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลกโดยการนำกระเป๋าสตางค์กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใบครับไปแกล้งทำเป็นลืมไว้ตามสถานที่ต่างๆทั้งของเอกชนแล้วก็ของรัฐบาลครับแล้วก็นั่งรอดูครับว่าภายในหนึ่งร้อยวันจะมีคนติดต่อมาส่งคืนเจ้าของกี่คนกันแน่ครับทีนี้ผลปรากฏว่ามันมีห้าประเทศครับที่ซื่อสัตย์ที่สุดในโลกเลยก็คือสวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์เนเธอร์แลนด์เดนมาร์กแล้วก็สวีเดนครับประเทศเหล่านี้มีอัตราการส่งคืนกระเป๋าสตางค์สูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับแล้วประเทศจีนอยู่ตรงไหนล่ะครับคำตอบก็คืออยู่ในอันดับสุดท้ายของการจัดอันดับนี้ครับในกระเป๋าสตางค์ที่ใช้ทดลองนี่นะครับเขาจะใส่ของเอาไว้เหมือนจริงเลยครับมีทั้งกุญแจนามบัตรรายการซื้อของแล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งเทียบเท่ากับสิบสามดอลลาร์หรือถ้าเป็นเงินจีนก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้าหยวนประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทครับแต่มันมีเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นอีกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพอนักวิจัยครับเขาได้ลองเพิ่มเงินในกระเป๋าให้มันมากขึ้นถึงเจ็ดเท่าครับเป็นเก้าสิบ สิบสี่จุดสอง ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทในประเทศอเมริกาครับสหราชอาณาจักรแล้วก็โปแลนด์ปรากฏว่าอัตราการส่งคืนนั้นกลับพุ่งสูงขึ้นไปถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวมันก็ได้มีนักสังคมวิทยานะครับที่ชื่อโจเซี่ยวกังครับเขาก็ได้อธิบายนะครับว่าปัญหาความซื่อสัตย์นี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับโดมิโนที่ล้มต่อๆกันมาครับถ้าเกิดว่าภาครัฐขาดความน่าเชื่อถือมันก็ยากนะครับที่จะทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยรักษาความซื่อสัตย์เอาไว้ได้และมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกสำหรับความซื่อสัตย์ในระดับบุคคลในมุมมองดั้งเดิมของจีนนี่นะครับความซื่อสัตย์นั้นถือเป็นคุณธรรมที่สำคัญมากๆเลยนะครับแต่มันก็มีการวิเคราะห์ครับว่านับตั้งแต่พรรคคอมมิวนิสต์จีนเข้ามาปกครองพวกเขาก็กลับปฏิบัติต่อคำโกหกเหมือนกับเป็นความจริงครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยชาวจีนจำนวนมากนั้นก็สามารถโกหกได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วครับเพราะว่ามันกลายเป็นวิถีความคิดที่คุ้นเคยไปแล้วคำโกหกเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้นำไปสู่วิกฤตความน่าเชื่อถือในสังคมและในตอนนี้เองครับประชาชนเองก็ต้องมารับผลกระทบจากความเสื่อมทรามทางศีลธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเกษตรกรกับพ่อค้าแตงโมที่เราคุยกันไปหรือกรณีอื่นๆที่เราพบเห็นบ่อยๆอย่างเจ้าของธุรกิจที่เชิดเงินหนีหรือการล่มสลายของแชร์ลูกโซ่หรือพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ล้มละลายเหตุการณ์เหล่านี้ครับก็ล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกับปัญหาความซื่อสัตย์ทั้งสิ้นเลยปัญหานี้มันยังส่งผลกระทบโดยตรงกับเศรษฐกิจของจีนด้วยนะครับตอนนี้ครับจีนนั้นมีจำนวนบุคลากรที่ถูกระบุว่าเป็นผู้สูญเสียความน่าเชื่อถือทางเครดิตนะครับหรือว่าติดเครดิตบูโรหรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างครับว่าพวกลูกหนี้เบี้ยวหนี้เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจจากข้อมูลล่าสุดครับเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ครับมีคนที่ถูกขึ้นบัญชีดำแบบนี้ในจีนถึง แปดจุดหก ล้านคนนักเศรษฐศาสตร์ครับที่ชื่อหลีฮ่งซิงครับเขาก็บอกว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับสัญญาณเตือนภัยในด้านสุขภาพทางเศรษฐกิจของจีนเลยครับการที่เศรษฐกิจจีนนั้นหดตัวอย่างรวดเร็วมันก็ได้ทำให้คนจำนวนมากนั้นไม่สามารถชำระหนี้สินของตัวเองได้ครับและมันก็ได้เพิ่มขึ้นไปตามลำดับด้วยและเมื่อเราครับลองมองภาพให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับท่านผู้ชมปัญหานี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ระดับบุคคลหรือว่าภาคธุรกิจเท่านั้นครับแต่ว่าตัวพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองก็ขึ้นชื่อในเรื่องนี้เหมือนกันครับท่านผู้ชมยกตัวอย่างเช่นตอนที่จีนครับเข้าร่วมองค์กรการค้าโลกหรือว่า WTO พรรคคอมมิวนิสต์นั้นก็ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้มากมายครับแต่เกือบจะทั้งหมดนั้นน่ะมันกลับไม่เคยถูกทำให้เป็นจริงเลยครับล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ สำนักงานผู้แทนการค้าของสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยู เอส ที อาร์ ก็ได้เปิดเผยนะครับรายงานการประเมินการปฏิบัติตามกฎของ WTO ของจีนซึ่งมันก็ได้ชี้เห็นนะครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนน่ะล้มเหลวที่จะทำตามคำมั่นสัญญาเดิมที่เคยให้ไว้แม้ว่าสหรัฐครับจะพยายามเจรจาด้วยดีตลอดมาแล้วก็ตามแต่ความคืบหน้านั้นมันก็มีเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับแม้แต่โครงการเรือธงอย่างหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือว่า Belt and Road Initiative ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้แต่กลับกลายเป็นว่า ได้นำพาโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพต่ำแล้วก็ความไม่ซื่อสัตย์แถมการทุจริตไปสู่ประเทศมากมายที่เข้าร่วมโครงการด้วยและถ้าจะยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ในระดับประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของข้อตกลงทางการค้าที่ลงนามระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เรื่องราวข้อตกลงนี้ครับเรียกว่าข้อตกลงการค้าเฟสหนึ่งครับซึ่งมันเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า แล้วก็มีการลงนามกันอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบ ครับตามข้อตกลงนี้ครับจีนนั้นก็ได้ให้สัญญาว่าจะซื้อสินค้าจากสหรัฐอเมริกาเพิ่มเติมเป็นมูลค่ามหาศาลถึง สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดจุดสอง ล้านล้านบาทตลอดช่วงปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเปรียบเทียบกับยอดซื้อในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงรู้ไหมครับจากข้อมูลของฝั่งสหรัฐนะครับก็คือว่าจีนน่ะไม่เคยทำตามสัญญาที่ให้ไว้ได้เลยครับข้อมูลการค้าในปี สองพันยี่สิบสอง แสดงเห็นนะครับว่าจีนน่ะทำได้ไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายด้วยซ้ำซึ่งมันก็หมายความว่าคำมั่นสัญญาที่จะซื้อสินค้าแล้วก็บริการเพิ่มขึ้นอีก สองแสนล้านดอลลาร์นั้นน่ะมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงและแม้แต่ทรัมป์เองครับก็เคยออกมาพูดเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลยนะครับในโพสต์ของเขาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เองครับทรัมป์นั้นได้วิพากษ์วิจารณ์พรรคคอมมิวนิสต์จีนว่าละเมิดข้อตกลงกับสหรัฐอย่างสิ้นเชิงและในขณะที่สงครามการค้านั้นยังคงดำเนินอยู่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนครับก็เชื่อนะครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นน่ะขาดความจริงใจและเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่กลยุทธ์ใช้ถ่วงเวลาเท่านั้นเองครับมีนักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันที่ชื่อเดวิดฮังครับเขาก็บอกกับสื่อต่างประเทศไว้อย่างน่าสนใจเลยนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เปิดจริงครับเรียกว่าข้อตกลงเนี่ยมันไม่ใช่ข้อผูกมัดจริงๆหรอกครับแต่มันเป็นแค่กลยุทธ์ในการซื้อเวลาเท่านั้นครับคือตอนนั้นนะครับทางเป่ยจิงก็รู้ตัวดีครับว่าวาระการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีทรัมป์นั้นน่ะมันก็จะมีจำนวนจำกัดแค่สี่ปีเท่านั้นพวกเขาจึงสามารถยืดเยื้อการเจรจาออกไปได้เรื่อยๆครับเพื่อรอให้สถานการณ์น่ะมันเปลี่ยนไปนั่นเองครับเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับมันสะท้อนให้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมภายใต้การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ถูกปกครองมาเนิ่นนานหลายทศวรรษครับสังคมจีนนั้นก็ได้สูญเสียความซื่อสัตย์ไปแล้วบนเวทีโลกการที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นไม่รักษาสัญญานั้นก็จะค่อยๆผลักดันครับให้หลายประเทศนั้นต้องตีตัวออกห่างส่วนภายในประเทศจีนเองถ้าสังคมขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกันมันก็จะกลายเป็นสังคมที่ต่างคนต่างทำร้ายกันซึ่งท้ายที่สุดแล้วคนที่ทำร้ายคนอื่นก็จะต้องเผชิญกับผลของการกระทำของตัวเองอยู่ดีนั่นเองครับ